สวัสดีค่ะ สำลีนะคะจาก ESpresso is love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเมนู Long Black แล้วก็รู้จักกับวิธีทำเมนูนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะก็เริ่มต้นที่ชั่งบาสเกตนะคะ แล้วก็กด tare ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะบดเมล็ดกาแฟนะคะ ปริมาณผงกาแฟเนี่ย ยี่สิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลีจะใช้เมล็ดกาแฟที่มี taste note เป็น milk chocolate ค่ะ นี่นะคะสำลีก็จะทำการบดกาแฟให้ได้ ยี่สิบ กรัมค่ะ เอา <laughs> จากนั้นนะคะ เมื่อสำลีบดกาแฟเสร็จแล้วก็จะชั่งตวงปริมาณให้ได้ ยี่สิบ กรัมตามที่เราต้องการค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น สิบเก้า สิบเก้าจุดห้า ก็ได้นะคะ อันนี้มันจะต้องตามเมล็ดกาแฟที่เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟที่เป็นเทสของ ของร้านเรานะคะ นี่นะคะ จากนั้นสำลีก็จะทำการเกลี่ยผงกาแฟให้ทั่วบาสเกตนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการ tamp ค่ะ tamp เหมือนปกติเลยเนาะ คือตัวกาแฟ Long Black นะคะเพื่อนๆ มัน มีความแตกต่างกับอเมริกาโน่ตรงที่ว่า มันเป็นกาแฟที่ กดน้ำร้อนก่อน จากนั้นก็สกัด ตัวกาแฟนะคะ สกัดเอสเปรสโซ่ช็อตเอาไว้ข้างบน เพื่อให้เห็น crema ของกาแฟชัดเจนนะคะ ตัว Long Black เนาะ โดยน้ำที่ลีใช้นะคะ ในเมนูนี้ลีจะใช้ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร น้ำร้อน หรือว่า ยี่สิบ มิลลิลิตร เนี่ยเป็น น้ำเย็นก็ได้นะคะ จะได้เวลาดื่มเนี่ยมันจะได้ไม่ลวกปากมาก หรือว่าใครที่แบบชอบร้อนๆเลยก็สามารถใส่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร น้ำร้อนล้วนๆก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะสำลีก็จะทำการสกัดกาแฟให้มัน อยู่บนน้ำร้อนที่เตรียมไว้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะทำการกดสกัดกาแฟเลยค่ะ อืม มาแล้ว นี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีครีม่านะคะ จากกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ย มันจะลอยขึ้นมาแบบชัดเจนมากข้างบนของครีม่าก็จะชัดเจนเบอร์นี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือจุดเด่นของเมนูนี้นะคะ เขาจะมีความเป็นกลิ่นหอมกลิ่นอโรมาจากครีม่าชัดเจนค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในการชื่นชมครีม่าก่อนดื่มกาแฟนะคะ และชอบความหอมของ ครีม่าเป็นพิเศษก็สามารถเลือกสั่งเป็นเมนูนี้ได้ค่ะ Long Black ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะสำลีจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะสำลีจะพามาดูมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยค่ะว่าเมนูกาแฟดำอเมริกาโน่กับ Long Black มันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปร่วมหาคำตอบกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ Have a nice day นะทุกคน บ๊ายบาย